นั่งเรียบร้อยแล้วนะ เป็นไงบ้าง
เดี๋ยวไม่ยังไม่แน่ครับยังไม่แน่ครับมีทั้งห้าอัน
เป็นไงครับผมกลัวครับ ผมเป็นตัวเท่าหอยหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
อย่างนี้ก็แค่ย่นย่น
แต่ว่าเรารักกันไง
เออ ไปโดนหรอก
อ่านะครับ
เชิญ
คัทเอาท์มีห้าเบอร์หนึ่งสองสามสี่และห้าเลือกเบอร์ไหนดีครับพี่จิ๊ก ไม่ใช่
อันนั้นไม่ใช่คัทเอาท์
ก่อนค่ะมันหนักแค่ไหนคะ
เอ่อประมาณ
ก็ปั้นจันนะคะ
เก็บนี่เก็บน้องเก็บ
สักห้าหกตันอะไรประมาณเนี้ยพี่
เฮ้ยจริงนี่เก็บ
เก็บเลยเก็บเลยพี่
เก็บอย่างนี้เก็บอย่างนี้เออ
เออเออพี่พี่หอยสอนเก็บคอหันหลังหันหลังพี่
เก็บเออเก็บเก็บอย่างนี้ เก็บเก็บเก็บ
เอาขาขึ้นมาหน่อย
เออ
พาดไว้เอาขาพาดไว้บนหัว
เก็บคอด้วยเก็บคอเก็บคอเดี๋ยวคอหักเออ
โอเคครับ
พร้อมพร้อมแล้วเบอร์สี่คัทเอาท์นรกหรือเปล่า
เอาเลยเก็บเลย
เน่เน่เน่
อะไรครับ
ฉันเหมือนยังเหมือนคนอยู่ไหม
บอก
เออ
บอกความรู้สึกหน่อย
เหมือนไหมยังเหมือนคนอยู่ป่ะ
บอกความรู้สึกหน่อย
ค่ะ
รู้สึกไงคะ
ความรู้สึกที่ดีๆค่ะ แล้วก็ รักเด็กมากค่ะ
จะเปิดโรงเรียนอนุบาล
ค่ะ
นะครับไม่แล้วเดี๋ยวก่อนไอตอนไอตอนนี้มันแบะลงมาแล้วคอ
ค่ะ
ทำไมคอพี่เป็นอย่าง
เนี่ยทำไมเออ
คอย่นเลยเมื่อกี้เนี่ย
นั้นน่ะ คอพี่กึ่งกึ่ง
ใช่คอพี่ยังอยู่ไหมหอย